ดาวมฤตยูย้าย สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แปดราศีพึงระวัง แนะวิธีรับมือ เสริมสร้างพลังใจ ตั้งรับอิทธิพล ดาวมฤตยูย้าย สี่ราศีมีเฮ ถึงคราลืมตาอ้าปากได้ ดาวมฤตยูย้าย เจ็ด กรกฎาคม ซึ่งชาว สิบสอง ราศีแอบหวั่นใจ ว่าจะเกิดการเปลี่ยนแปลงอะไรกับชีวิตหรือไม่ เนื่องจากฟังจากชื่อแล้ว ออกจะน่าหวั่นใจไปเสียหน่อย แต่ที่จริงการย้ายของดาวมฤตยู ความหมายของดาวมฤตยู คือดาวยูเรนัส เป็นดาวที่อยู่ไกลจากโลก มองไม่เห็นด้วยตาเปล่า ดาวมฤตยูอาจจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโหราศาสตร์ ครั้งใหญ่และครั้งสำคัญ เพราะในทางโหราศาสตร์ ดาวมฤตยูคืออากาศธาตุเดินทวนเข็มนาฬิกา จัดเป็นดาวบาปเคราะห์ แต่มันก็ไม่ได้ส่งผลร้ายอย่างเดียว เพราะยังสามารถส่งผลในด้านดีได้อีกด้วย โดยเรื่องดีกว่าจะได้ต้องผ่านเรื่องร้ายก่อนเสมอ อย่างที่โบราณว่าฟ้าหลังฝนย่อมสวยงามเสมอ หลังจากที่กล่าวมาข้างต้นของดาวมฤตยู ทั้งนี้ดาวมฤตยูยังหมายถึงการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ อาเพศ การนำดาวมฤตยูมาทำนายในทางโหราศาสตร์ไทยเพิ่งเริ่มมาไม่นาน ความหมายในด้านลบคือความเปลี่ยนแปลงพลัดพราก ความหมายในด้านบวกคือตัวแทนของโชค ดาวมฤตยูเข้าสู่ราศีพฤษภวันที่ เจ็ด กรกฎาคม หกห้า มีระยะเวลา เจ็ด ปี ถือเป็นการย้ายครั้งสำคัญ ผลพวงจากการย้ายของดาวมฤตยูจะทำให้เกิดเงินเฟ้อ โรคระบาด สงคราม ปัญหาเศรษฐกิจ การรับมือ อาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์ได้ทำนายทายทัก แต่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญย่อมมีผลกระทบ ดังนั้นหากรู้ว่าจะมีผลกระทบต่อตัวเอง ควรเร่งเปลี่ยนตัวเองก่อน เมื่อดาวมฤตยูเข้าเรือนหรือภพใด ไม่ควรกลัวความเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น การย้ายของดาวมฤตยูครั้งนี้จะส่งผลกระทบกับทุกราศีในภาพใหญ่ทางการเมือง ซึ่งจากการที่ได้เห็นข้อมูลจากอาจารย์ทางด้านโหราศาสตร์ ในหลายคนจะทำนายไปในทิศทางเดียวกันหมด ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ การเปลี่ยนขั้วทางการเมือง มีความขัดแย้งรุนแรง ในภาพใหญ่ระดับโลก ทั่วโลกจะมีการเปลี่ยนแปลงทางเศรษฐกิจ อย่างไรก็ตามสี่ราศีที่จะได้รับผลบวกจากการเคลื่อนย้ายของดาวมฤตยูครั้งนี้ คือราศีกุม ราศีมีน ราศีพิจิก และราศีธนู ว่ากันว่าที่การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพจะโดดเด่น หลายปีที่ผ่านมาอาจจะชักหน้าไม่ถึงหลัง แต่คราวนี้จะลืมตาอ้าปากได้ ส่วนราศีที่เหลือตั้งแต่ราศีเมษ ราศีพฤษภ ราศีเมถุน ราศีกรกฎ ราศีสิงห์ ราศีกัน ราศีตุล และราศีมังกร พึงระวัง วิธีรับมือที่ดี คือดำรงสติให้มั่น เสริมสร้างพลังใจด้วยการไหว้พระทำบุญ โดยเฉพาะพระคู่บ้านคู่เมือง ไหว้พระธาตุ หรือพระประจำวันเกิดทำบุญเยอะๆ และคิดดีทำดี พูดจาดี จะทำให้เป็นมงคลแก่ชีวิต เริ่มจากลัคนาราศีเมษ หลังจากที่ชาวเมษโดนดาวมฤตยูทับมานาน ทำให้ที่ผ่านมาชีวิตต้องเจอแต่ความผันผวนปั่นป่วน เรื่องราวด่วนๆ การเปลี่ยนแปลงอย่างฉับพลันก็จะเริ่มเบาลง ชีวิตจะเริ่มสุขสงบมากขึ้น ที่ผ่านมาชาวเมษหลายๆคนอาจสับสนกับความเป็นตัวตนของเราว่าชอบอะไรอยากทำอะไร พยายามค้นหาตัวเอง หลังจากดาวย้ายครั้งนี้จะเริ่มชัดเจนกับตัวเองมากขึ้น แต่ก็ต้องระวังความหุนหันพลันแล่นเอาไว้นิดหนึ่ง นอกจากนี้ดาวมฤตยูจะย้ายเข้ามาในเรื่องของการเงินของชาวเมษ ทำให้รายรับรายจ่ายผันผวนกว่าปกติ ดังนั้นพยายามหาทางเก็บออมให้ดีเพราะเวลาเข้ามาทีจะรวยปังจนตกใจ แต่เวลาที่หายไปก็ทำเอาใจหายได้เหมือนกัน คำแนะนำสำหรับชาวเมษก็คือ ความไม่ประมาทในชีวิต ถ้าใครทำงานประจำ มีโอกาสสูงที่คุณจะออกมาทำอะไรเอง ขอแนะนำ ถ้าไม่ได้มีทุนหนาจริงๆ กอดงานประจำไว้ และทำเป็นอาชีพเสริมดีกว่า ใครที่รู้ตัวว่ามีความเสี่ยงเรื่องสุขภาพ การขับรถราใดๆทำประกันไว้ก็รอบคอบดี สอง ราศีพฤษภ ก่อนหน้านี้ชาวพฤษภอาจรู้สึกได้ว่าทำอะไรก็ไม่สุด เหมือนมีอะไรขัดแข้งขัดขามาตลอด แต่ก็ไม่รู้ว่าคืออะไร เหมือนจะปังแต่ก็ปังไม่สุด คราวนี้ดาวมฤตยูย้ายจากมุมมืดในดวงของคุณแล้ว ซึ่งจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงโดยฉับพลันกับชาวราศีพฤษภแน่ๆ หลายคนอาจมีเกณฑ์เดินทางโยกย้าย ย้ายงานย้ายบ้าน ย้ายประเทศ หรืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของความรัก การเงินในแบบที่คาดไม่ถึง ดังนั้นอย่าประมาท แต่ก็อย่าฝืนกับสิ่งที่เกิดขึ้น การที่ดาวมฤตยูย้ายเข้ามานั้น จะช่วยสอนให้ชาวพฤษภยึดติดกับอุดมคติต่างๆในชีวิตให้น้อยลง ถ้าทำได้ชีวิตจะมีความสุข สำหรับคำแนะนำของชาวราศีพฤษภก็จะมีความชัดเจนในเรื่องของความคิด มีความอนุรักษ์นิยม มีค่านิยมที่ตายตัว ยืนหนึ่งเรื่องความชัดเจน ในแผนในความคิด ใครก็เปลี่ยนไม่ได้ แต่งานนี้ดาวมฤตยูจะเข้ามาเปลี่ยนเรา สิ่งที่ต้องเตรียมใจเลยก็คือ การเปลี่ยนแปลง ดาวที่เข้ามาจะล้มล้างภาพในหัวความเชื่อต่างๆของเรา พยายามดำเนินชีวิตไปตามจังหวะของดวง อะไรเข้ามาก็ให้มองมันเป็นโอกาส กล้าทำกล้าเปลี่ยนแปลง รับรองว่าชีวิตชาวพฤษภจะดีแบบก้าวกระโดด ราศีมิถุน ก่อนหน้านี้ชาวมิถุนมีดาวมฤตยูอยู่ในเรื่องเพื่อนฝูง วงสังคมที่อยู่อาศัย และตำแหน่งหน้าที่ทำให้ชาวมิถุนได้เรียนรู้ถึงความหลากหลายมากมาย ผู้คนหลายๆแบบ เพื่อนใหม่ๆ บางคนมีเพื่อนต่างชาติ ได้ลองทำอะไรใหม่ๆ ที่ชีวิตนี้ไม่คิดว่าจะได้ทำ ทำงานที่ตนไม่เคยคิดว่าจะถนัด ผ่านมาเจ็ดปีก็ถือว่าเป็นปีที่เร้าใจของชาวมิถุน แต่ด้วยมิถุนแล้วเรียกว่าไม่เหลือบากว่าแรง คราวนี้พอดาวมฤตยูย้ายครั้งนี้ สิ่งที่เปลี่ยนไปคือชาวมิถุนต้องเริ่มมองหาความมั่นคงมากยิ่งขึ้น ใครคือเพื่อนแท้ งานไหนที่เราทำไปได้ยาวๆ การวางแผนการเงินที่รอบคอบ เพราะจังหวะนี้ดาวมฤตยูจะย้ายเข้าไปอยู่ในมุมอับของดวงที่อาจส่งผลให้เกิดความไม่แน่นอนในแพลนระยะยาวของชีวิต สำหรับคำแนะนำของชาวมิถุนอาจต้องเพลาลงกับความสนุกสนานในชีวิต แล้วหันกลับมาซีเรียสกับสิ่งต่างๆให้มากขึ้น เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายไหม ลองนั่งนึกแพลนระยะยาวเรื่องการเงิน จะเกษียณอายุเท่าไหร่ จะเก็บยังไง โปะบ้านกี่บาท แพลนเส้นทางสายงานอีกกี่ปี อยากจะโตไปจุดไหน แล้วทำตามแผนซะ ไม่งั้นจังหวะนี้อาจจะทำให้ชาวมิถุนรู้สึกว่าตัวเองหลงทาง ราศีกรกฎ ก่อนหน้านี้ชาวกรกฎมีดาวมฤตยูทับเรือนการงาน ถึงกับปาดเหงื่อกันเลย หลายๆคนอาจรู้สึกเหนื่อยกับการโดนจับย้ายหรือย้ายงาน พอเข้าที่หน่อยเอาอีกแล้ว โดนสั่งย้าย หรือมีเหตุให้ต้องปรับงาน แต่ถ้าลองมองย้อนกลับไป ตอนนี้คุณจะรู้สึกว่ามุมมองเรื่องงานของคุณกว้างกว่าแต่ก่อนเยอะ โยนอะไรมารับได้หมดตอนนี้ดาวมฤตยูย้ายไปอยู่ในเรื่องโชคลาภ เพื่อนฝูง ตำแหน่งที่อยู่ ดังนั้นชาวกรกฎหลายๆคนอาจมีเกณฑ์ย้ายสายงาน วงการ หรือที่อยู่อาศัย ซึ่งทำให้ได้รู้จักเพื่อนใหม่ สังคมใหม่ๆ บางคนอาจได้ดีลกับต่างชาติ หรือย้ายไปต่างประเทศ นอกจากนี้ยังช่วยเรื่องของโชคลาภด้วย เวลาดวงดีก็มาแบบฟ้าผ่า แต่ถ้าดวงแย่หน่อยก็เจอแจ็คพอตได้ง่ายๆ สำหรับคำแนะนำของชาวกรกฎ เห็นเป็นคนน่ารักแบบนี้ แต่จริงๆ ก็ค่อนข้างมีกำแพงสูงอยู่พอสมควร สิ่งที่อยากเตือน คือพยายามลดกำแพงของตนเองลง เปิดใจทำความรู้จักคนใหม่ๆ เพื่อนใหม่ connection ใหม่ๆไว้บ้าง เพราะคนเหล่านี้จะช่วยเปิดมุมมองของชาวกรกฎให้กว้างขึ้น เข้าใจอะไรได้ชัดเจนขึ้น มองขาดยิ่งขึ้น เพราะพอเจอคนหลายประเภทเราจะมีประสบการณ์มากขึ้นว่าใครดีใครไม่ดี ราศีสิงห์ ก่อนหน้านี้ชาวลัคนาสิงห์มีดาวมฤตยูในเรื่องของการเดินทางไกล การศึกษา ชีวิตความเป็นอยู่ ที่ผ่านมาชาวสิงห์ได้หลายคน รู้สึกว่าชีวิตค่อนข้างสเปะสปะ เพราะไม่รู้ว่าอะไรคือวิถีที่ใช่ คือสิ่งที่เราอยากทำอย่างแท้จริง บางคนอาจมีเกณฑ์เดินทางไปต่างประเทศบ่อยๆ จังหวะนี้พอดาวย้าย คุณจะเริ่มชัดเจนกับหนทางของตัวเองมากขึ้นแต่สิ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจริงๆในตอนนี้ คือการงานของคุณ หลังจากนี้ชาวสิงห์อาจมีเกณฑ์โยกย้าย เรื่องการงานเด่นชัดมาก คุณอาจมีเกณฑ์เปลี่ยนงานบ่อย หรือถูกสั่งย้าย หรือต้องดีลกับต่างประเทศบ่อยมากขึ้น ไม่ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบไหน ก็อยากให้ชาวสิงห์ปรับตัวไปตามน้ำ เพราะฝืนไปก็เท่านั้น มีแต่จะทำให้ยิ่งเหนื่อย สำหรับคำแนะนำชาวสิงห์หลายๆคนอาจจะเริ่มคิดอยากออกมาค้าขายเอง ทำได้ แต่ถ้าจะทำให้ปัง อาจต้องลองชิมลางการขายเสริมออนไลน์ไปก่อน เน้นขายของมาไวไปไวจะดี แต่ถ้าลองแบบนี้แล้วไม่ work อาจจะไม่เหมาะกับพื้นดวงของคุณ ดังนั้นต้องพยายามอดทน ทำงานประจำต่อไปดีกว่า ถึงจะมีการเปลี่ยนแปลงบ้าง แต่เชื่อว่ารับมือไหวแน่นอน ราศีกัน สำหรับชาวกันที่ผ่านมา ดาวมฤตยูอยู่ในเรือนของการเดินทาง ศาสนา สิ่งลี้ลับ สุขภาพ ทำให้ที่ผ่านมา ป่วยออดๆแอดแอด เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหาย ชีวิตเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ บางทีดูดวงกับใครก็ไม่ค่อยแม่น เหมือนจะเอาอะไรแน่นอนกับชีวิตสักอย่างไม่ได้เลย คราวนี้พอดาวมฤตยูย้ายออกไป ชีวิตจะสงบขึ้นแต่ชาวกันจะเริ่มเปลี่ยนไลฟ์สไตล์ คนจะอยากออกเดินทางท่องเที่ยว หลายๆคนอยากลองเรียนอะไรใหม่ๆ หรือบางคนอยากจะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในสักที่ ก็ลองเลย พยายามทำตามฝัน จังหวะนี้ให้อารมณ์เหมือนขี่รถซิ่ง อยากทำก็รีบทำ สำหรับคำแนะนำชาวราศีกัน มีอย่างหนึ่งที่น่าสนใจ คือใครที่จมกับปมหรือความคิดทัศนคติบางอย่างที่ตัวเองก็รู้ว่าไม่ดี แต่เลิกไม่ได้ จังหวะนี้เป็นจังหวะที่ดี ในการลองปรับมุมมองแล้วคอยดู เรื่องบางเรื่องที่แก้ยาก อาจเปลี่ยนได้ง่ายเหมือนดีดนิ้วเลยทีเดียว ราศีตุล ชาวตุลที่ผ่านมาเจอดาวมฤตยูเล็งมาเจ็ดปี เอาจริงๆรู้เลยว่าเหนื่อย ชีวิตไม่ค่อยได้ทำอะไรตามแผนเท่าไหร่อะไรที่ตั้งใจไม่เคยทำได้จริงตามที่วางแผนไว้เลย ดวงความรักก็มักเจอแต่คนง้องแง้ง เอาแน่เอานอนไม่ได้ หรืออาจเป็นคนค่อนข้างเจ้าอารมณ์ หรือบางคนก็ต้องมีความรักระยะไกล ทำให้ไม่ค่อยได้เจอกัน จังหวะนี้พอดาวย้าย เรื่องคู่ก็จะเริ่มนิ่งขึ้น แฟนจะอารมณ์ดีขึ้น มีเวลาให้กันและกันมากขึ้น ชีวิตก็จะเบาลง ถึงแม้ว่าความไม่แน่นอนนั้นจะอยู่กับเราก็ตามที นอกจากนี้ที่เด่นๆอีกเรื่อง คือการย้ายบ้าน หรือการขยับขยายปรับปรุงที่อยู่อาศัย สำหรับคำแนะนำของชาวราศีตุลอาจจะต้องดูแลเรื่องของสุขภาพของตนเอง และครอบครัวเป็นพิเศษ เพราะอาจมีเหตุให้ป่วยได้ง่ายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้เรื่องความรัก ถ้าคุณยังโสด จะคบใคร อาจต้องพิจารณาให้เวลากันสักหน่อย เพราะอาจมีคนเข้ามาฉวยโอกาสกับคุณได้ง่ายๆ ราศีมังกร ที่ผ่านมาชาวลัคนามังกร อาจเจอการเปลี่ยนแปลงในเรื่องบ้านที่อยู่อาศัย หรือโครงสร้างในครอบครัว การโยกย้าย พลัดพราก ความห่างไกล การแยกกันอยู่ บางคนก็อาจซ่อมบ้าน ซ่อมรถ ซ่อมไปซ่อมมา ซ่อมไม่จบไม่สิ้น จังหวะนี้ ดาวจะย้ายเข้าสู่เรื่องการเริ่มต้นใหม่ ในชีวิต ส่งผลให้ชาวมังกร เหมือนกำลังเดินก้าวเข้าสู่ประตูใหม่ บทบาทของชีวิตหลายคน อาจเริ่มคิดทำธุรกิจส่วนตัวอย่างจริงจัง บางคนเริ่มชัดเจนกับงานอดิเรกของตน ใครที่โสดมานาน อาจมีความรักใหม่ๆ เข้ามาทักทาย ถ้าคบกันมานาน ก็จะมีเกณฑ์มีลูก อันนี้ต้องระวังไว้นะ การมีลูกจังหวะดาวนี้ ถ้าไม่หลุดง่าย ก็อาจท้องโดยไม่ตั้งใจ สำหรับคำแนะนำชาวมังกร เป็นคนชัดเจนเด็ดเดี่ยว ขยัน และพร้อมลุย การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้จะเปรียบเหมือนลมใต้ปีก ที่ช่วยชาวมังกรบินไปสู่เป้าหมายได้อย่างรวดเร็ว ดังนั้นคิดอยากทำอะไรก็ลองทำไปเลย ไม่ต้องกังวล จังหวะดาวแบบนี้ให้กล้าคิดกล้าทำเอาไว้จะดี สำหรับวันนี้ก็ขอขอบพระคุณสำหรับที่มาเนื้อหาข้อมูลบางส่วนจาก เฟซบุ๊ก แม่หมอน้ำ มาณที่นี้ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ